สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักศึกษากลับบ้านตั้งวงสังสรรค์กับเพื่อนเชื้อแพร่กระจายกักตัวกลุ่มเสี่ยงเพียบวันที่สี่ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าสสจ.ลำปางเผยไทม์ไลน์นักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ติดเชื้อแล้วกระจายสู่เพื่อนและเพื่อนสาวรวมแล้วสี่รายเป็นชาวตำบลศาลาอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางผู้ป่วยรายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เพศชายอายุ ยี่สิบสอง ปีวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเดินทางกลับจังหวัดลำปางและไปทานปิ้งย่างดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ร่วมวงสังสรรค์กับเพื่อน ห้า คนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนครอบครัวของเพื่อนที่จังหวัดเชียงใหม่ตรวจพบเชื้อโควิดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเกาะคาผลการตรวจพบติดเชื้อต่อมาเพื่อนซึ่งเป็นผู้ป่วยรายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพศชายอายุ สิบแปด ปีชาวตำบลศาลานักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคลำปางที่นั่งสังสรรค์ด้วยกันกับผู้ป่วยรายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ติดเชื้อด้วยโดยผู้ป่วยอยู่บ้านร่วมกับครอบครัวสี่คนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนไปเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคลำปางมีเพื่อนร่วมชั้น สี่สิบ คนเริ่มมีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อยวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเริ่มมีอาการไอแห้งวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนไปเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคลำปางมีเพื่อนร่วมห้อง สามสิบ คนมาตรวจหาเชื้อกับแฟนที่โรงพยาบาลเกาะคาวันที่ สามสิบ กันยายนผลตรวจพบติดเชื้ออีกรายผู้ป่วยรายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปีชาวตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรที่อยู่ขณะป่วยตำบลศาลาอำเภอเกาะคาเป็นเพื่อนสาวผู้ป่วยรายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ Work from Home ที่บ้านตำบลศาลาทำงานที่บริษัททรูโครงการปัญญาปาร์คตำบลพระบาทเพื่อนร่วมงาน ยี่สิบ คนไปส่งเพื่อนชายตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเกาะคาวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนทราบผลตรวจเพื่อนติดเชื้อโควิดไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเกาะคาผลตรวจพบเชื้อโควิดนอกจากนั้นยังมีผู้ป่วยรายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นชายอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวตำบลศาลามีประวัติสัมผัสผู้ป่วยรายที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นพี่ชายอยู่บ้านกับครอบครัวพ่อปู่ย่าและยายวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนไปบ้านพี่ชายที่บ้านศาลาดงลานร่วมวงดื่มเหล้าเบียร์กับเพื่อนสามรายวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเริ่มมีอาการไอมีเสมหะและมีน้ำมูกทราบเพื่อนติดเชื้อโควิดวันที่ สามสิบ กันยายนไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเกาะคาวันที่ หนึ่ง ตุลาคมเริ่มมีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นผลการตรวจพบติดเชื้อโควิดเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเวชชารักษ์จังหวัดลำปางขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ